สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปทุมธานีนะคะ พาทุกท่าน มาเยี่ยมชมกลุ่ม ส่งเสริมเกษตร อำเภอหนองสาตำบลหนองสามวังนะคะอำเภอหนองเสือนะคะจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะให้ เจ้าของศูนย์นะคะ มาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ขอเชิญพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็น ประธานกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรหนองวังปิ่นโตเกษตรอินทรีย์ครับ ก็เราจัดตั้งกันมาเข้าปีที่ 5 เป็นกลุ่ม ทำเกษตรอินทรีย์อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเรา มีผลผลิต คือส่งเสริมให้สมาชิกทำเป็นเครือข่ายทำข้าวตอนนี้เป็นข้าวอินทรีย์ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือข้าวอินทรีย์จากสุพรรณเป็นเครือข่ายของเรา ส่งเสริมให้เขาทำแล้วก็ช่วยกันขายเขาก็ขายด้วยเราก็ขายด้วยช่วยกัน ให้เกษตรกรได้ ไม่ต้องขายข้าวเปลือก ทำแล้วขายเป็นข้าวสาร เพิ่มมูลค่าครับตอนนี้
ปกติทางกลุ่มจะมีสินค้าอะไรอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ก็จะมีเราหลักๆก็จะมีพวกส้ม เป็นหลัก แล้วก็มี ฝรั่งกล้วยหอมครับเป็นหลัก ก็ผักตามฤดูกาล เราก็จะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นช่วงๆอย่างส้มหรือฝรั่งเป็นช่วงๆช่วงไป ครับตอนนี้ก็ผลผลิตก็จะน้อยลงมาคือจะมีข้าวอย่างเดียวครับ
จะให้ทุกท่านดูนะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีข้าว ขาวกข43 ข้าวกล้องกข43นะคะ นี้ถุงละกี่กิโลกิโลเท่าไหร่คะพี่
ถุงแพ็คก็1 โลครับกิโลละ60 บาทครับ ขายเป็นข้าว ไรซ์เบอร์รี่80 บาทครับต่อ1 โลครับ
ต่อ1โล
ครับ
แล้ว คนที่ผลิตหรือก็คือในกลุ่มใช่ไหมคะในกลุ่ม
ในกลุ่มฮะในกลุ่มเครือข่าย
เครือข่าย
ครับ
แล้วได้ส่งที่ไหนบ้างไหมคะพี่
ก็ตอนส่งรามาแล้วก็ขายที่รามาด้วยขายให้ผู้บริโภคโดยตรงเลยครับ
คือกลุ่มปิ่นโตเกษตรนะคะ ก็คือว่าได้ทำส่งของโรงพยาบาลรามาใช่ไหมคะพี่
รามาธิบดี
โรงพยาบาลธิบดีค่ะ คือเหมือนกับได้ร่วมกัน
ครับเป็นเครือข่าย
เป็นเครือข่ายร่วมกัน
ครับเป็นเครือข่ายรามา
ค่ะ
ครับ
มีผลผลิตอะไรบ้างที่ส่งเรามาคะพี่มีข้าว
ก็จะมีเราไปขายทุกวันพุธ ช่วงที่ไม่โควิดจะไม่แรงใช่ไหมเราก็ไปขายทุกวันพุธ
ค่ะ
ก็จะมีส้มมีฝรั่งมีกล้วยมีผักของสมาชิกรวมกันแล้วก็ไปขาย เป็นเราเป็นผู้รวบรวมแล้วไปขายที่รามาทุกวันพุธ
อืม รวบรวม ค่ะรวบรวม ค่ะ
อันนี้ตัวครับ
ตอนนี้ก็เลยจะเหลือข้าวสามชนิดนี้นะคะค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งเรา ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเราต้องทำส่งโรงพยาบาลเนาะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ตรวจแลบจาก
ตรวจแลบ
จะถ่ายรูปเกี่ยวกับ
มหิดล อันนี้ตรวจมหิดล
จะใส่ราคาในเม้น
ตรวจแลบ
ตรวจแลบของมหิดลนะคะ
ได้น้ำหนัก
ถ่าย
ราคา
แล้วถ้าเกิดทุกท่านสนใจก็สามารถสอบถามมา
รูปสินค้าแต่ละอัน
เอาลงไหนนะ
ใน
ในเม้น
เพจของสภาของปทุมธานีได้นะคะ
ตอนนี้จัดส่งยังไงคะค่าส่งยังไง
ค่ะ
ส่งผู้บริโภครับภาระเรื่องส่งเราส่งให้ตาม
อ๋อ
ออเดอร์ที่สั่ง
ตามน้ำหนัก ค่ะ
ส่งไปรษณีย์หรือว่าไอ้เคอรี่
เคอรี่หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ต่างๆ
ตามน้ำหนักค่าส่งก็คิดตามน้ำหนักใช่ไหมคะ
ตอนนี้ ที่ตัดน้ำหนัก
ซึ่งหากใครสนใจนะคะสินค้าของกลุ่มเกษตรอินทรีย์กลุ่มปิ่นโต
ปิโต
ปิโตครับ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อเบอร์โทรอะไร
093-324-2799 ครับ
ค่ะ
คุณแป้น
คุณ ค่ะคุณแป้นนะคะแล้วก็คุณ กิติวัฒน์นะคะ
ครับกิติวัฒน์
พี่ตีก็ได้ค่ะพี่ตีก็ได้ค่ะ
พี่ตีฮะ เรียกง่ายๆคือพี่ตีครับ
ค่ะ
ก่อนที่เป็นพี่ตีตอนนี้เป็นลุงตีแล้ว
อะไรจะฝากไหมคะ
วันนี้ก็ต้องขอบค่ะพี่ตีมีอะไรฝากไหมคะตอนนี้กลุ่มตอนนี้
ก็ ตอนนี้กลุ่มปิ่นโต
สถานการณ์
หรือกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรหนองวังปิ่นโตเกษตรอินทรีย์ ก็จะเจอพบกันใหม่เรือส้มประมาณเดือน สิงหา มีประมาณสัก 7-8 ตันเราจะพบกันส้มอินทรีย์โดยที่เราไม่ใช้ปุ๋ย หรือใช้ยาเลยซึ่งส้มเราจะอร่อยมากครับซึ่งเป็นน้ำส้มคั้นแล้วน้ำส้มคั้นแล้วจะเหมาะ
ใช่ใช่
ใช่
พันนี้จะเหมาะเป็นน้ำส้มคั้นทานอร่อยครับ
ค่ะ
รสชาติดีมากครับ
ก็วันนี้นะคะสภาเกษตรกร จังหวัดปทุมธานีนะคะต้องขอขอบคุณพี่ตีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ครับ
ที่
ตี
ครับสวัสดีครับ
ช่วยมา present สินค้าตลาดออนไลน์ของเรานะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะสินค้า ข้าวของพี่ตีนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่แจ้งไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรให้อีกทีนึงนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยว ติดตามอีกทีนะคะว่าสภาเกษตรจะพาไปพบกับสินค้าอะไรอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ